สี่ เพื่อนๆอันนี้อาทิตย์เองวันนี้อาทิตย์จะมาสอนใช้เทปลบคำผิดนะครับ นี่ วันนี้ผมจะมาเขียนฉัน ยืนมองอีกา เอ้าผมเขียนผิดอีกแล้วนะครับ สงสัยผมตกภาษาไทยแน่เลยนะครับ โอเค คำผิดก็คือ ยืมมานะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนลิควิด คือแต้มนี้นะครับ เราต้องกดให้สนิทนะครับ ไม่งั้นมันจะมาไม่หมดเป็นแบบนี้นี่เอง อย่างนี้ครับจะง่ายๆหน่อย อย่างนี้นะครับ อันนี้เขียนเลยหรือว่ารอให้มันแห้งก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะลองเขียนกันนะครับ ยืนนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเรียบเรียบไม่เหมือนไอ้อันเนี้ยครับ นี่คือ เพื่อนๆวันนี้อาทิตย์ไปก่อนนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบาย